เป็นเรื่องครับทุกคนเมื่อผมแบบไปดูคลิปมาเยอะไงเลยอยากลองเล่น Minecraft หนึ่งร้อยวันในโลกวันพีซนะครับแรกๆนี่คือแบบตื่นเต้นมากๆนะครับเราเจอทหารเรือหนึ่งคนนะมันไม่ตีเราอ่ะทุกคนแต่ว่าพี่เปิดเลยแล้วกันอุ้ยมันตีเราแรงมากมันตีเราแรงมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าวุ่นเลยครับเราเจออุซบทุกคนฮะเล่นได้แป๊บเดียวครับเราเจอหมู่บ้านนะครับพี่ก็เลยแบบตัดสินใจไปสำรวจหมู่บ้านเลยนะทุกคนนี่ครับเราเจอปราสาทของโอเด้งเว้ยทุกคน เจอโอเด้งว่ะ แล้วคือไม่มีอะไรเลยเหรอฮะพอตกกลางคืนนะครับพี่ไปเจอเสือตัวใหญ่อะวิ่งตามอะไรจะสวยขนาดนั้นวะเชี่ย what the fuck เสือมึงมาได้ไงก่อน เสือมาทุกคน แล้วจากนั้นนะครับพี่ก็ไปเจอเจ้าทะเลเออคนมันซวยจริงๆนะครับพอเรากลับมาหาโอเด้งนะครับ โอเด้งก็จัดการพี่นี่ไงเอาละครับเออ เอาพี่ก็เลยตัดสินใจนะ